สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม VOA Thai นะครับวันนี้สุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับเสาร์ที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยครับมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมกันดำเนินรายการนะครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ผู้ที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนในรัสเซียยูเครนและเบลารุสคว้าโนเบลสันติภาพไปนะครับและประธานาธิบดีปูตินถูกเตือนจากประธานาธิบดีไบเดนว่าถ้าปูตินจนตรอกนั้นอาจจะหันไปใช้อาวุธนิวเคลียร์ขณะเดียวกันที่สหรัฐเองนะครับผู้นำอเมริกันก็อภัยโทษผู้ถูกตัดสินมีความผิดในคดีครอบครองกัญชา และชาวรัสเซียหนีทหารสองรายขอลี้ภัยในสหรัฐหลังเดินทางถึง阿拉สกา และอเมริกานั้นลงดาบบริษัทเอเชียฐานส่งเชื้อเพลิงให้เกาหลีเหนือ ท้ายรายการวันนี้มีสองข่าวที่น่าสนใจนะครับเพชรสีชมพูทำราคาสูงเป็นสถิติใหม่ในการประมูลที่ฮ่องกงและสมาชิกวง บี ที เอส อาจจะต้องถูกเกณฑ์ทหารอย่าลืมติดตามครับ ครับคุณนพรัตน์เราจะเริ่มกันที่ข่าวที่ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเตือนประธานาธิบดีรัสเซียว่าถ้าจนตรอกแล้วเนี่ยอาจจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์โดยรัสเซียจริงนะ
ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ฮะ ก็
รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
เป็นคำพูดที่ผู้นำสหรัฐเอ่อกล่าวออกมาในวันพฤหัสบดีนะครับ เขาบอกว่ามีความเสี่ยงครับที่จะเกิดวันโลกาวินาศหรือวันสิ้นโลกหรืออาร์มาเกดดอนมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่คริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลังจากที่ รัสเซียพ่ายแพ้ในหลายพื้นที่ของยูเครน ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาล กรุงมอสโกเนี่ย มาพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะใช้สิ่งที่เรียกว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีหรือ Tactical Nuclear Weapon นะครับ โดยคำกล่าวของประธานาธิบดีไบเดนคือ ผมไม่คิดว่าจะมีทางที่จะนำอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีมาใช้ได้ง่ายๆ โดยไม่ลงเอยที่วันสิ้นโลกครับ ผู้นำสหรัฐกล่าวด้วยว่าชาวอเมริกันก็ไม่เคยต้องเผชิญกับโอกาสที่จะเกิดวันสิ้นโลกตั้งแต่ยุคของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับในวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับขณะในขณะนั้นนะฮะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและโซเวียตก็เกือบนำไปสู่ความขัดแย้งทางปรมาณูด้วยหลังจากที่สหรัฐติดตั้งขีปนาวุธทิ้งตัวในตุรกีและอิตาลีทำให้โซเวียตตอบโต้ด้วยการติดตั้งขีปนาวุธในคิวบาครับ ทางประธานาธิบดีไบเดนก็กล่าวด้วยว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นคนที่บอกว่าตนรู้จักเป็นอย่างดีนั้นไม่ได้พูดเล่นนะครับเมื่อปูตินพูดถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชีวภาพหรืออาวุธทางเคมีและยังได้ย้ำว่าสหรัฐจะยังคงสนับสนุนยูเครนต่อไปนะครับถ้อยคำดังกล่าวมีออกมาในงานระดมทุนสนับสนุนพรรคเดโมแครตที่มหานครนิวยอร์กครับโดยประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าเขาและเจ้าหน้าที่สหรัฐกำลังพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับทางออกของปูตินในสถานการณ์ยูเครนโดยผู้นำสหรัฐตั้งคำถามว่าปูตินจะหาทางลงได้อย่างไรเพราะปูตินอยู่ในฐานะที่ไม่เพียงแต่จะเสียหน้าเท่านั้นแต่จะเสียอำนาจอย่างมากภายในรัสเซียด้วยครับ
ครับต่อมาในวันศุกร์นะครับเหมือนทางเจ้าหน้าที่คณะโฆษก ช่วยปรับโทนนะฮะที่ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวไว้นะฮะโดยทำเนียบขาวเนี่ยได้ออกมากล่าวว่าสหรัฐมองว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องเปลี่ยนท่าทีหรือว่านโยบายนิวเคลียร์ของประเทศและยังไม่มีสิ่งที่บ่งบอกว่ารัสเซียเตรียมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เร็วๆนี้นะครับ
อืม
โฆษกของทำเนียบขาวคารินชองปีแอร์กล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ว่าประธานาธิบดีไบเดนนั้นเพียงแต่เน้นย้ำถึงสิ่งที่เราพูดมาตลอดว่าเราคิดถึงภัยนิวเคลียร์อย่างจริงจังนะครับ ปูตินนะฮะวันนี้ครบรอบเจ็ดสิบปีในวันศุกร์นะครับ
อืม ครับ
โดยมีบุคคลใกล้ชิดร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดในขณะเดียวกันผู้นำ ศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์แห่งรัสเซียก็ได้ยังขอให้ชาวรัสเซียนั้นร่วมกันสวดมนต์อธิษฐานให้กับประธานาธิบดีปูตินซึ่งเป็นผู้นำรัสเซียที่ครองอำนาจมากที่สุดรองจากโจเซฟสตาลินนะครับอย่างไรก็ตามครับปูตินต้องรับมือกับวิกฤตภายในประเทศที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบสาม ปีของการเป็นประธานาธิบดีรัสเซียของเขานะครับนั่นก็คือความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องในสมรภูมิยูเครนและได้ทำให้ชนชั้นสูงในรัสเซียนั้นไม่พอใจมากขึ้นนะขณะที่ชายชาวรัสเซียหลายแสนคนก็ได้พยายามหนีออกจากประเทศหลังจากที่ปูตินได้ประกาศให้มีการเคลื่อนกำลังสำรองไปสมทบกับทหารรัสเซียในยูเครนนะฮะ ในเรื่องนี้มีข่าวน่าสนใจด้วยคุณนพรัตน์
ครับ
เขาบอกว่ามีชายชาวรัสเซียสองคนนะอ้างว่าตนหลบหนีออกจากประเทศมาเพื่อที่จะไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปร่วมรบในสงครามยูเครน
อืม ครับ
แล้วก็ได้ยื่นขอลี้ภัยในสหรัฐนะหลังจากเดินทางด้วยเรือลำเล็กมาถึงเกาะที่อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่阿拉สกาของสหรัฐนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
สำนักงานของลิซ่า เมอร์คาวสกี้นะวุฒิสมาชิกอเมริกันสังกัดพรรครีพับลิกัน เปิดเผยรายงานดังกล่าวในวันพฤหัสบดีนะโดยโฆษกของสว阿拉斯ก้าผู้นี้ได้ระบุว่าสำนักงานของวุฒิสมาชิกเมอร์คาวสกี้ได้ติดต่อสื่อสารกับกองกำลังรักษาการชายฝั่งและสำนักงานศุลกากรและป้องกันชายแดนของสหรัฐแล้วและพลเมืองรัสเซียได้แจ้งว่าพวกเขาหนีมาจากชุมชนชายฝั่งแห่งหนึ่งทางชายฝั่งภาคตะวันออกของรัสเซียเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบังคับเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับ
ครับ
ชายชาวรัสเซียตอนนี้หลายพันคนนะ
อืม
ได้หนีออกนอกประเทศตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีปูตินนั้นประกาศระดมพลเพื่อสนับสนุนกองทัพในสงครามยูเครนและประธานาธิบดีปูตินประกาศว่าการระดมพลครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเกณฑ์ชายชาวรัสเซียจำนวน สามแสน คนนะ
ครับ
ให้เข้ารับราชการทหารมาแล้วชาวรัสเซียจำนวนมากกลัวนะครับว่าในความเป็นจริงกองทัพรัสเซียนั้นจะเกณฑ์ทหารทุกคนมากกว่านะครับ
อืม ครับ
โฆษกของกองกำลังรักษาการชายฝั่งและสำนักศุลกากรและการป้องกันชายแดนของสหรัฐแจ้งผู้สื่อข่าวนะให้ไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้กับแผนกกิจการสาธารณะของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐซึ่งออกแถลงการเพียงสั้นๆคุณนพรัตน์
ครับ
บอกว่าชายสองสองคนนี้เนี่ยถูกนำตัวส่งไปยังเมืองแองคาราจเพื่อตรวจสอบซึ่งรวมถึงความกระบวนการคัดกรองก่อนที่จะนำตัวเข้าสู่ขั้นตอนต่างๆตามกฎหมายคนเข้าเมืองของสหรัฐในเวลาต่อไปนะครับ
ครับ
แผนกดังกล่าวนะฮะก็ได้บอกครับว่าชาวรัสเซียสองคนเดินทางมาด้วยเรือลำเล็กในวันอังคารแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางและคำขอลี้ภัยนะ
อืม
แต่ว่าคุณนพรัตน์สว阿拉斯ก้าทั้งสองรายนะที่มาจากพรรครีพับลิกันซึ่งได้แก่เมอร์คาวสกี้แล้วก็แดนสลิเวนเนี่ยเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าชาวรัสเซียทั้งสองคนขึ้นฝั่งที่ชายฝั่งใกล้ๆกับเมืองแกมเบลซึ่งเป็นชุมชนพื้นเมืองของ阿拉斯ก้าที่อยู่ห่างไกลจากเมืองที่มีประชากรราวหกร้อยคนบนเกาะเซนต์ลอเรนซ์โดยสลิเวนระบุนะครับว่าตนได้รับแจ้งเรื่องนี้จากชุมชนอาวุโสแห่งแคว้นช่องแคบแบริ่งในวันอังคารนะครับ
อืม ครับ
จากเรื่องราวนี้นะครับจะไปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานีอวกาศกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงเรื่องของรางวัลโนเบลสันติภาพ
ครับ อืม ใช่ครับ
นพรัตน์เชิญครับ
ก็เป็น เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นที่สถานีอวกาศนานาชาตินะครับ เพราะว่ามีลูกเรือ สี่ คนจะขึ้นไปรับหน้าที่ต่อกับต่อจากลูกเรือคนปัจจุบัน ซึ่งลูกเรือ สี่ คนนี้ขึ้นไปบนอวกาศสถานีอวกาศด้วยกระสวยของบริษัท SpaceX ซึ่งเป็นเจ้าของ เอ่อ เป็นบริษัทของเอ่ออภิมหาเศรษฐีอีลอนมัสก์นะฮะเขาบอกว่าถึงวันพฤหัสบดีละแล้วเขาจะทำการทดสอบทางวิทยาศาสตร์บนสถานีอวกาศเป็นเวลา
อีลอนมัส อืม
ห้า เดือน ที่น่าสนใจคือในเอ่อสี่คนนี้เนี่ยคนที่นำทีมเนี่ยเป็นนักบินอวกาศหญิงและมีเชื้อสายชาวอเมริกันพื้นเมืองเป็นคือจะบอกเป็นผู้หญิงชาวพื้นเมืองคนแรกที่ได้ขึ้นไปบนสถานีอวกาศและอีกหนึ่งคนในสี่คนนั้นเป็นนักบินอวกาศหญิงชาวรัสเซียซึ่งบอกหาได้ยากเขาบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจคือการที่รัสเซียยังขึ้นมาที่กระสวยอากาศของอเมริกันผลิตขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยแสดงว่า
อืม
ยังตอกย้ำ ความร่วมมือระหว่างกรุงวอชิงตันกับกรุงมอสโกในการพัฒนากิจการด้านอวกาศแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศกำลังตึงเครียดเพราะสถานการณ์สงครามในยูเครนนะครับทีนี้ส่วนของรายละเอียดการขึ้นไปบนสถานีอวกาศนี้เขาบอกใช้เวลา ยี่สิบเก้า ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นไปโดยกระสวยที่ชื่อว่า Crew Dragon มีชื่อเป็นทางการว่าชื่อ Endurance นะฮะ ออกไปจากแหลมคานาเวอรัลตั้งแต่วันพุธ ในการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าจะ ขึ้นไปทำการทดสอบด้านวิทยาศาสตร์มากมายนะฮะใช้เวลาในการทดสอบหนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้วก็จะมีเรื่องของอย่างเช่นแม้กระทั่งการ พิมพ์เนื้อเยื่อมนุษย์แบบสามมิติไปถึงการทดสอบแบคทีเรียในสภาพเกือบไร้น้ำหนักนะฮะแต่เขาบอกว่าก่อนที่สี่คนจะเข้าไปในสถานีได้เนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงฮะเพื่อผ่านขั้นตอนต่างๆตรวจสอบว่ามีอะไรรั่วไหลไหมการปรับสภาพ
อืม
อากาศในตัวกระสวยอากาศและสถานีก่อนจะเปิดประตูเข้าไปเขาบอกภาพที่ถ่ายทอดสดโดยนาซาลงมานี่ก็เห็นว่าทั้งสี่คนเนี่ยเหมือนลอยตัวเข้าไปในสถานีด้วยอาการอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะที่สี่คนอยู่นั้นก็ต้อนรับด้วยความอบอุ่นกอดกันแล้วก็จับมือกันแล้วก็มีการแถลงการนิดหน่อยว่าจะทำงานหน้าที่อย่างดีอันนี้ก็เป็นสถานการณ์บนสถานีอวกาศนานาชาติที่น่าสนใจมากนะครับต้องดูต่อไปว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นและอีกสี่คนก็จะเดินทางกลับลงมาต่อหลังจากนี้นะครับ
ครับก็เป็นความร่วมมือระดับนานาชาตินะฮะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นเรื่องราวนานาชาติแล้วก็ ตามกันมาทั้งอาทิตย์นะก็คือรางวัลโนเบลสาขาตางๆนะฮะเราได้ยินสาขาการแพทย์ฟิสิกส์เคมีนะวรรณกรรม
ครับ อื่มใช่ฮะ ครับ
วันนี้คือสาขาสันติภาพคุณนพรัตน์ปิดวีคด้วยสาขาสันติภาพนะ
ครับ
คณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับได้ประกาศมอบรางวัลนี้ให้กับอเลส บิยายัสกี้นะฮะเป็นนักเคลื่อนไหวชาวเบลารุสที่ถูกคุมขังพร้อมด้วยองค์กรอีกสองแห่งก็คือองค์กร
อืม
Memorial ของรัสเซียและหน่วยงานของยูเครนที่ชื่อ Center for Civil Liberties นะครับ การให้รางวัลครั้งนี้นั้นเป็นการช่วยย้ำถึงความสำคัญของภาคประชาสังคมที่ทำงานเพื่อสันติภาพและประชาธิปไตยตามรายงานของรอยเตอร์นะครับ
ครับ
เบริต ริส แอนเดอร์สัน ประธานคณะกรรมการกล่าวนะครับว่าคณะกรรมการรางวัลโนเบลแห่งนอร์เวย์ต้องการให้เกียรติต่อตัวแทนอันโดดเด่นของการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของเบลารุสรัสเซียและยูเครนซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับ
อืม
รอยเตอร์รายงานว่ารางวัลโนเบลสันติภาพในปีนี้ถูกมองฮะว่าเป็นการประณามประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีของเบลารุสอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนะครับอย่างไรก็ตามทางประธานของคณะกรรมการ กล่าวนะว่ารางวัลสาขาสันติภาพเนี่ยไม่ได้เป็นการต่อต้านประธานาธิบดีปูตินนะ
ครับ
แล้วก็การมอบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เป็นการมอบรางวัลเพื่อต่อต้านบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะ
อืม
อย่างไรก็ตามคุณนพรัตน์เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะตำรวจเบลารุสนะฮะบุกที่ทำงานและบ้านพักของทนายแล้วก็นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนหลายคนนะ
ครับ
รวมถึงนายบิยอยัสกี้ด้วยโดยเขาและคนอื่นนั้นถูกควบคุมตัวในความพยายามของฝ่ายความมั่นคงที่ต้องการปราบปรามผู้ที่เห็นต่างจากประธานาธิบดีลูคาเชนโกนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
นิดเดียวครับในคำสรรเสริญผู้ได้รับรางวัลเนี่ยคณะกรรมการได้กล่าวว่า
อืม
ผู้ที่ได้รับรางวัลสันติภาพคือตัวแทนภาคประชาสังคมในประเทศของพวกเขาและพวกเขานั้นใช้เวลาหลายปีทำงานเพื่อสนับสนุนสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจและปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวจากหลายส่วนของโลกนะครับ
อืม
เราจะพักสักครู่
นอกโลกด้วย <chuckles>
รอบโลกเลยนะฮะนอกโลกด้วยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ <chuckles>
แล้วก็รางวัลระดับโลกอีกต่างหากนะฮะเอาละครับพักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ
อืม
ครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นวันนี้ผมต้องเมนชั่นเพราะว่าหุ้นลงแรง
โอ้ครับ
คุณนพรัตน์ดาวโจนส์นั้นลดลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมาไปที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดเก้า เอส แอนด์ พี ลดลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดหกหก และ NASDAQ ลดลงมากถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่
อืม
หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบสอง จุดนะครับ ก็คนยังกังวลนะถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานในเดือนกันยายนนั้นดี
ครับ
และน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทางเฟดหรือคณะ ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐนั้นยังคงตัดสินใจที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นลดความร้อนแรงเรื่องเงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะครับ
อืม ครับ อืม
อ่ะอีกข่าวหนึ่งคุณทรงพจน์ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐใช้อำนาจฝ่ายบริหารอภัยโทษให้กับชาวอเมริกันที่ถูกตัดสินว่ามีกัญชาในครอบครองภายใต้กฎหมายของรัฐบาลกลางนะโดยมุ่งเน้นไปที่ผู้ที่มีการครอบครองโดยทั่วไปหรือว่า simple possession นั่นเองนะครับ
อืม
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าคำสั่งครั้งนี้เนี่ยสะท้อนถึงความพยายามครั้งใหญ่ของโจไบเดนที่ต้องการลดโทษอาชญากรรมที่เกี่ยวกับกัญชานะ
ครับ
แล้วก็คนที่โดนโทษลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มประชากรผิวสีมากกว่ากลุ่มชนอื่นๆนะ โดยในแถลงการณ์เนี่ยไบเดนกล่าวว่าไม่มีใครควรถูกจำคุกเพราะใช้หรือมีกัญชาในครอบครองนะแล้วก็บอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยชีวิตพลิกผันนะจากเรื่องของการถูกเอาผิดเรื่องการมีกัญชาในครอบครองนะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับการอภัยโทษนี้เนี่ย จะไม่มีผล ต่อการครอบครองยาเสพติดชนิดอื่นๆ
อืม
หรือข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและครอบครองกัญชาเพื่อจัดจำหน่าย
ครับ
นอกจากนั้นผู้ที่ไม่ได้ถือสัญชาติอเมริกันที่อยู่ในสหรัฐอย่างไม่มีสถานะกฎหมายรับรองและต้องโทษในคดีครอบครองกัญชาก็จะไม่ได้รับการอภัยโทษในครั้งนี้ครับคุณอภรัตน์
อืม ครับมาดูอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ออกมาจากสหรัฐนะครับแต่เกี่ยวเนื่องกับเอเชียคือในวันศุกร์เนี่ยครับทางสหรัฐออกมาตรการลงโทษบุคคลและบริษัทในเอเชียที่ถูกระบุว่าช่วยเกาหลีเหนือที่ถูกลงโทษทางเศรษฐกิจนะครับจัดซื้อเชื้อเพลิงก็อย่างที่บอกนะฮะขัดกับมาตรการลงโทษเกาหลีเหนือของสหประชาชาติหรือ
ครับ
ยู เอ็น อันนี้ตามรายงานของ เอ พี นะครับ สำนักงานควบคุมสินทรัพย์ต่างชาติของกระทรวงการคลังสหรัฐก็พุ่งเป้าไปที่บุคคลสองคนและก็บริษัทสามแห่งจากสิงคโปร์ไต้หวันและหมู่เกาะมาร์แชลในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับสหรัฐกล่าวหาว่าบุคคลและบริษัทเหล่านี้ขนส่งพลังงานทางเรืออย่างผิดกฎหมายและละเมิดมาตรการลงโทษของ ยู เอ็น ที่จำกัดการนำเข้าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและการสนับสนุนการพัฒนาโครงการอาวุธและกองทัพของเกาหลีเหนือนะครับ
ครับ
ก็มาตรการครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกครับที่สหรัฐพุ่งเป้าไปที่เกาหลีเหนือหลังจากที่เกาหลีเหนือเริ่มยิงขีปนาวุธ ถึงหกครั้งในช่วงไม่ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นข่าวได้ทุกวันนะครับของเกาหลีเหนือนี่
ครับก็เป็นข่าวควบคู่ไปกับอีกประเทศหนึ่งที่เป็นจุดร้อนของการเมืองโลกนั่นก็คืออิหร่านคุณนพรัตน์
อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีศิลปินรายหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นศิลปินนิรนามนะทำการเปลี่ยนสีน้ำในน้ำพุหลายแห่งทั่วกรุงเตหะรานของอิหร่านเนี่ยให้เป็นสีแดงนะเพื่อที่จะสะท้อนภาพการปราบปรามผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลด้วยความรุนแรงคือรัฐบาลใช้มาตรการปราบปรามด้วยความรุนแรงหลังจากที่ประชาชนในลุกฮือ
อืม อืม ครับ
ขึ้นมาประท้วงการเสียชีวิตของหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีระหว่างการถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวนะครับ ภาพความไม่สงบของอิหร่านนั้นเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เป็นข่าวที่เราติดตามนะตั้งแต่ที่มีการเสียชีวิตของมาซาอามินีนะฮะสตรีวัย ยี่สิบสอง ปีจากการที่เธอนั้นถูกควบคุมตัวโดยตำรวจศีลธรรมจากข้อหาว่าแต่งตัวผิดจารีตของศาสนาอิสลามนะครับความโกรธแค้นต่อการเสียชีวิตของสตรีผู้นี้นะฮะก็ทำให้ประชาชนนั้นออกมาเคลื่อนขบวนประท้วงทั่วอิหร่านในระดับที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาในรอบสามปีนะฮะตามมาด้วยการปราบปรามของเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงจนมีผู้ประท้วงเสียชีวิตจำนวนมากและมีผู้ถูกจับกุมตัวหลายร้อยคนนะฮะแม้ว่ากองกำลังความมั่นคงของอิหร่านจะใช้วิธีรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตเพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมการประท้วงต่อต้านรัฐบาลก็ยังเดินหน้าติดต่อกันมาถึงวันที่สามวันที่ยี่สิบแล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลของตามคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี แล้วก็ เอ พี เนี่ยได้ติดตามก็ตรวจสอบดูแล้วนะครับ ช่องสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ หนึ่งพันห้าสิบ Tasvir นะฮะที่ทำหน้าที่ตรวจสอบกรณีละเมิดสิทธิต่างๆในสาธารณรัฐอิหร่านเผยแพร่ภาพของน้ำพุสีเลือดอย่างต่อเนื่องคุณนพรัตน์
ครับ
ตัวอย่างภาพที่อยู่ในรายงานข่าวนี้นะเป็นน้ำพุสีเลือดที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเตหะรานซึ่งก็คือสวน Student Park สวน จตุรัสฟาเตมินะฮะแล้วก็สวน Artist Park นะฮะ นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนหลายคนนะออกมาแสดงความคิดเห็นทาง Twitter ว่า น้ำพุสีแดงนั้นเป็นงานศิลปะที่มีชื่อว่าเตหะรานอาบเลือดและว่าผลงานนี้เนี่ยถูกสร้างสรรค์โดยศิลปินนิรนามรายหนึ่งนะครับสำนักข่าว บี บี ซี ภาคภาษาเปอร์เซียนะรายงานในเวลาต่อมาว่า น้ำพุสีแดงน้ำสีแดงในน้ำพุทั้งหลายถูกถ่ายทิ้งไปแล้วแต่ยังมีคราบสีแดงติดอยู่ที่ตัวน้ำพุพร้อมเผยภาพเผยแพร่ภาพออกมาทางบัญชี Instagram ด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องราวจากอิหร่านนะเราจะ เข้าสู่ช่วงท้ายรายการวันนี้แล้วคุณนภัส
ครับ
อยากจะพูดถึงข่าวที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินของคนที่มีอันจะกินสักนิดนึงนะแล้วก็คนที่ชอบเพชรนะ
อืม ครับ
เขาบอกว่ามีเพชรสีชมพูนะที่หายากเม็ดหนึ่งนะ
อืม ครับ
ถูกประมูลไปในราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์คุณนพรัตน์ โดยผู้จัดประมูลก็คือสำนักประมูล Sotheby's นะฮะที่ฮ่องกงนะฮะข่าวนี้มาจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะ
อืม ครับ
เพชรสีชมพูน้ำหนัก สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กะรัตนะ
อืม
มีชื่อว่า Williamson Pink Star นะที่
ครับ
Sotheby's เนี่ยนำออกประมูลในวันศุกร์ สามารถทำราคาได้เท่าไหร่หรือไม่คุณนพรัตน์
เท่าไรครับ
เกือบห้าสิบล้านดอลลาร์นะสี่สิบเก้าล้านเก้าแสนดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าราคาประเมินเบื้องต้นที่ยี่สิบเอ็ดล้านดอลลาร์กว่าคูณไปก็คือกว่าสองเท่านะ
อืม อืม
ชื่อของเพชรเม็ดนี้เนี่ยเป็นการรวมชื่อเพชรเม็ดสีชมพูในตำนานสองเม็ด เม็ดแรกชื่อวิลเลียมสันนะ
อืมครับ
มีขนาด ยี่สิบสามจุดหก กะรัตและถูกทูลเกล้าถวายเป็นของขวัญพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงอลิซาเบธ
อืม
ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะส่งขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนั่นเองนะ
ครับ
นั่นเม็ดแรกนะเม็ดที่สองชื่อ
อืม
Pink Star นะ
อืม
Pink Star เนี่ยมีน้ำหนัก ห้าสิบเก้าจุดหก กะรัตคุณนพรัตน์
ครับ
ที่ถูกประมูลไปในราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับเพชรคุณภาพดีหายากขนาดนี้ที่ เจ็ดสิบเอ็ดล้านสองแสนดอลลาร์นะเมื่อปีคศสองพันสิบเจ็ดหรือเมื่อห้าปีที่แล้วนะ
อืม
สองชื่อรวมกันเป็นเพชรเม็ดนี้
อืม
Williamson Pink Star นะเป็นเพชรสีชมพูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองที่มีการนำออกประมูลโดยเพชรสีชมพูถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเพชรสีหายากที่สุดและมีคุณค่ามากที่สุดนะ
ครับ อืม ครับ
ผู้เชี่ยวชาญนะของบริษัท เจ็ดสิบเจ็ด Diamonds นะครับ Tobias Coman นะแสดงความประหลาดใจต่อการประมูลครั้งนี้นะและกล่าวว่าราคาที่เพชรเม็ดนี้ทำได้
อืม
พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเพชรชั้นเลิศแม้ในภาวะเศรษฐกิจที่งอนแง่นนะ
ครับ
และว่าสินทรัพย์ที่จับตามจับสินทรัพย์ที่จับต้องได้เช่นเพชรระดับโลกมีประวัติว่าสามารถยืนหยัดได้อย่างดีแม้ในช่วงเวลาของการขาดเสถียรภาพเขาบอกนะว่าเพชรคุณภาพดีที่สุดของโลกบางเม็ดยังเคยทำราคาเพิ่มขึ้นได้ถึงสองเท่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาด้วยคุณคุณนภัสจะสู้กับอัตราเงินเฟ้อด้วยการลงทุนในเพชรก็ได้นะฮะ
โอ้ก็อยากจะซื้อนะฮะเพชรสีชมพูเนี่ยดูในรูปที่เราขึ้นไว้ฮะสวยมากเม็ดใหญ่นะแต่ว่ามันไม่ใหญ่ที่สุดเพราะอย่างที่คุณรัฐพลบอกว่ามาจากเซตสองเม็ดก่อนหน้าซึ่งใหญ่กว่าเยอะนะฮะแต่ก็นี่คือก็ไม่มีการเปิดเผยนะฮะว่าใครเป็นคนที่มีเงินเหลือมาใช้ในช่วงเอ่อเงินเฟ้อสูงจ่ายเงิน
อืม ครับ
สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ไปเป็นเงินไทยเท่าไหร่ดีฮะ พันกว่าล้านป่ะ
ใช่ใช่พันกว่าล้านพันกว่าล้าน <laughs> หรืออาจจะรวยมาจากวงการบันเทิงก็ได้นะคุณนพรัตน์
<laughs> คิดแล้วก็คิดไม่ออก อืมฮะนึกตัวเลขนี้ไม่รู้จักครับ อืมฮะพูดถึงการบันเทิงใช่ไหมเราเข้าข่าวนี้เลยคงมีสาวๆหลายคนอกหักนะฮะสำหรับเอ่อของแฟนของ K-pop Boy Band ชั้นนำระดับโลก บี ที เอส นะฮะหัวข้อข่าวคืออาจต้องถูกเกณฑ์ทหารแล้วตามประสาเอ่อนโยบายของรัฐบาลเกาหลีนะฮะที่ผู้ชายทุกคนต้องมีการเข้ารับเกณฑ์ทหาร
อืม
รายงานบอกว่ากองทัพเกาหลีใต้เนี่ยกำลังแสดงท่าทีต้องการให้สมาชิกของ บี ที เอส นะฮะเข้ารับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมาย
อืม
ขณะที่ความเห็นทางสาธารณะของผู้คนนะฮะมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้สมาชิกวงนี้ได้รับการยกเว้นอันนี้เป็นรายงานของ เอ พี นะครับ รายงานนี้อ้างถึงคำพูดของลีกิซิกคณะกรรมการของหน่วยงานกำลังพลกองทัพที่กล่าวต่อสภาของ เกาหลีใต้นะครับว่าการที่สมาชิกวง บี ที เอส จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อยืนยันความเท่าเทียมของการเข้ารับราชการทหารเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอีจงซอบรัฐมนตรีกลาโหมของเกาหลีใต้ก็ระบุความเห็นในทิศทางเดียวกันนะครับว่าระหว่างการประชุมกรรมการสภานะครับในเรื่องนี้ว่าน่าจะเข้ามารับราชการแต่ว่าปาร์คโบยุนรัฐมนตรีวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ระบุว่ากระทรวงจะหาข้อสรุปประเด็นนี้โดยเร็วแปลว่าอาจจะมีทางเปิดอยู่หรือเปล่า นี่การเข้าราชการทหารของสมาชิกวง บี ที เอส ทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนแรงในเกาหลีใต้ช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าจินสมาชิกวงที่มีอายุมากที่สุดตอนนี้ก็จะสามสิบปีนะฮะในเดือนธันวาคมแล้วก็ต้องรับเข้ารับเกณฑ์ทหารภายในต้นปีหน้าตามกฎหมายของเกาหลีใต้เขาบอกว่าชายชาวเกาหลีใต้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ทุกคนต้องเข้าราชการทหารเป็นเวลา
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เดือน
อืม
โดยกฎหมายข้อยกเว้นต่อนักกีฬานักดนตรีคลาสสิกนักดนตรีพื้นเมืองนักบัลเล่และนักเต้นคนอื่นๆที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะครับแล้วก็ยังมีข้อยกเว้นพิเศษแก่บุคคลบางกลุ่มด้วยแต่การยกเว้นต่อบุคคลที่ทำงานผลผลงานได้ดีในการแข่งขันที่ไม่ระบุในกฎหมายนั้นก็ทำให้เกิดการถกเถียงถึงความเป็นธรรมของระบบยกเว้นที่ว่านี้นะครับทีนี้การหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารหรือว่าการยกเว้นพิเศษก็เลยกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวอย่างมากในเกาหลีใต้เพราะว่าทำให้การที่การเกณฑ์ทหารเนี่ยนึกภาพออกเลยนะครับว่าชายหนุ่มเกาหลีใต้ก็ต้องหยุดงานหรือหยุดการศึกษาการเล่าเรียนไว้ชั่วคราวมีการทำแบบสอบถามด้วยครับบอกว่า คิดยังไงมีผู้ตอบแบบสอบถาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนการยกเว้นการเกณฑ์ทหารในบุคคลให้บุคคลในวงการบันเทิงเช่น บี ที เอส ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่า
อืม
บี ที เอส ควรเข้ารับราชการทหารด้วยแล้วก็มีการเสนอแก้กฎหมายเกณฑ์ทหารในสภานิติบัญญัติของเกาหลีใต้ด้วยครับโดยการแก้กฎหมายนี้ก็จะปูทางให้สมาชิกวงนี้ได้รับการยกเว้นได้แต่ว่าสมาชิกสภาก็ยังมีความเห็นต่างกันในเรื่องนี้นะฮะก็ยังมีการลงคะแนนในในเรื่องกฎหมายต่อไป เอ่อเมื่อ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมารัฐมนตรีกลาโหมของรัฐของเกาหลีใต้นะครับบอกว่าหากสมาชิกวง บี ที เอส เข้าเกณฑ์ทหารพวกเขาอาจได้รับการอนุญาตให้ฝึกซ้อมการแสดงและเข้าร่วมกับสมาชิกคนอื่นๆที่ไม่ได้เกณฑ์ทหารในต่างประเทศได้นะฮะและท้ายสุดเขาบอกว่าผู้ที่รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหารเนี่ยจะต้องเข้ารับการฝึกเบื้องต้นสามสัปดาห์ก่อนออกไปจากศูนย์ฝึกแล้วต้องทำงานจิตอาสาเป็นเวลาห้าร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องประกอบอาชีพของตนต่อเนื่องไปอีกสามสิบสี่เดือนด้วยถึงจะได้รับการยกเว้นก็ดูต่อไปนะครับหนุ่มๆพวกนี้จะโดนเกณฑ์ทหารหรือเปล่านะครับ
ครับน่าสนใจนะเพราะว่า เรื่องการเกณฑ์ทหารของคนดังในเกาหลีใต้ครั้งนี้เนี่ย
อืม
เรียกว่าเป็นที่ถกเถียงในสภาเลยนะ
อืม
แล้วก็ทำโพลด้วยนะว่าคนคิดถึงยังไงคิดว่าคือต้องการข้อมูลจากสาธารณชนเพื่อที่จะมีการถกเถียงอย่างเปิดเผยถึงการได้รับข้อยกเว้นต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่า
ใช่ อืม
ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการบุคคลสาธารณะนะฮะ
ใช่
ก็เป็นที่สนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางเกาหลีเนี่ยก็ให้ความสนใจมากเรื่องการเรื่องดนตรี เคป๊อป เนี่ยเขามองถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับอาชีพของคนพวกนี้แล้วก็การถ่ายทอดวัฒนธรรมของเกาหลีนะฮะ
ใช่ เป็นสินค้าส่งออกหนึ่งหลักของเขาในช่วงนี้ก็ต้องดูกันชัดๆนะฮะ
ครับเอาละครับก็ ครบกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะวันนี้ก็ส่งคุณผู้ฟังและผู้ติดตาม
นะครับ
วี โอ เอ ไทยสู่ช่วงสุดสัปดาห์นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปก็คือรายการจาก Voice of America ภาคภาษาไทยหากคุณผู้ฟังต้องการฟังรายการในวันนี้อีกครั้งสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และคลิกที่โปรแกรมของเราครับ
และถ้ามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ อย่าลืมแวะมาฟังสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เช้าวันเสาร์ซึ่งเราจะมีคุยกันบันเทิงสำหรับหนังใหม่ประจำสัปดาห์ กับภาษาอังกฤษสำนวนอเมริกันทุกเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาในประเทศไทย ติดตามฟังย้อนหลังได้จากเว็บไซต์ของเราเช่นกันครับ
และสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตอนนี้เรามีคอลัมน์พิเศษ Let's Learn English ซึ่งเปิดโอกาสการเรียนรู้และฝึกทักษะภาษาอังกฤษ ในรูปแบบที่ถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานการศึกษาของอเมริกา เพื่อให้เนื้อหาเหมาะสมสำหรับผู้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษ
ครับเรายังมีวิดีโอที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ สะท้อนเรื่องราวหลากหลาย ตั้งแต่ชีวิตคนไทยในสหรัฐ ไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอเมริกามาเสนอเป็นประจำ ซึ่งติดตามได้ทั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม Facebook และ YouTube VOA Thai ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังมี Facebook Live ให้ชมการออกอากาศสดจากกรุงวอชิงตัน และยังมี Instagram สะท้อนมุมมองสังคมและวัฒนธรรมอเมริกัน บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านภาพถ่ายจากทั่วทุกมุมโลก ให้แฟนรายการได้ Follow กันด้วยค่ะ